สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมแซมจากรถหมดสัญญาเช่าของอาคเนนะครับผม แซมมี รีโว่ Smart Cab ราคา สองแสน กลางๆ มาแนะนำนะครับ วันนี้แซมมาแนะนำสองคันนะครับ ไม่ใช่ สอง คันนี้นะ เป็น สอง คันอยู่อีกฝั่งหนึ่งเดี๋ยวแซมพาไปดูนะ จะเป็นปี สองพันสิบหก ตัว สองจุดสี่ ตัว J นะ เป็น J หน้าดำแบบนี้นะครับผม นี่นะ สีขาวนะ โครงสีส้มนะครับผม ตอนนี้มีเข้ามาที่บางนาอยู่ประมาณ ห้า คันนะครับ นี่นะ ห้า คันนะ เลขไมล์เริ่มต้นตอนนี้อยู่ที่ สามหมื่นแปดพัน นะครับผม จะอยู่ฝั่งกันนู้น ฝั่งนู้นนะ เดี๋ยวแซมพาไปดูนะ ส่วน สาม คันเนี่ย เลขไมล์เดี๋ยวแซมบอกเลยนะครับ คันนี้เลขไมล์อยู่ เจ็ดหมื่นห้าพัน นะ คันนี้ เจ็ดหมื่นห้าพัน นะ ส่วนตัวนี้เลขไมล์อยู่ แสนหกนะครับ คันนี้นะ แสนหกนะ ส่วนคันนี้เลขไมล์ แปดหมื่นห้าพัน นะครับผม จะมีเข้ามาอีกนะครับ ประมาณเกือบเกือบร้อยกว่าคันเข้ามา แต่ว่าก็ไม่แน่ใจนะครับว่าจะเข้ามาสู่ที่โกดังบางนา แล้วก็โกดังเทพรักษ์ที่แซมได้ถึงมือแซมขายเนี่ยกี่คันเนาะ ไม่แน่ใจว่าจะเกิดอะไรอีกเกิดขึ้นอีกหรือเปล่านะ แต่ว่าณตอนเนี้ยมันเข้ามาแล้วแซมก็สามารถที่จะขายได้แล้วนะ เดี๋ยวแซมพาไปดูนะครับ สองคันที่เลขไมล์น้อยๆนะครับ เลขไมล์เริ่มต้นอยู่ สามหมื่นแปดพัน กับ สี่หมื่นหนึ่งพัน นะครับ แล้วก็ถ้าใครสนใจตัวสีส้ม สี่ประตูเตี้ยเนี่ยก็มีนะเนี่ย เนี่ยก็มีอยู่นะ สีส้ม ซึ่งแซมคัดรถไว้แล้วหนึ่งคันนะ สวยๆเลยถ้าใครสนใจสี่ประตูตัวเตี้ยสีส้มนะ ปีสิบเจ็ด มาสองคันนี้ที่แซมคัดไว้นะครับผม ซ้ายมือของแซมก็คือคันนี้นะ เลขไมล์อยู่ สามหมื่นแปดพัน นะ ส่วนคันนี้ เลขไมล์อยู่ สี่หมื่นหนึ่งพัน นะครับ ทั้งสองคันนี้เป็นรถเกรด A นะครับผม โครงสร้างเดิมๆ ยังไม่ปรับสภาพนะ ราคาอยู่ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม ล็อตนี้แซมขายดีมากครับ เมื่อปีที่แล้วนะ เจ้าของกิจการซื้อให้ลูกน้องใช้นะครับ หรือว่าซื้อใช้ส่วนตัวไว้สร้างอาชีพเนี่ยถูกมากนะ เพราะว่าไมล์น้อยๆ ทั้งนั้นเลยนะครับผม เนี่ยจะเป็นโครงเหล็กสีส้มแบบนี้นะ ไว้สำหรับ อ่าเนี่ยก็พาดบันไดไปนะ แบบเนี้ย ส่วนในเรื่องของตู้เหล็กตรงนี้ก็ให้ไปตามนี้นะครับผม ในคลิปแบบไหนให้ตามนั้นนะ ไม่มีถอดไม่มีแกะของออกนะครับผม นะ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับผมเครื่องยนต์เท่ากันนะ แตกต่างแค่เลขไมล์รถเดียวกันนะ อันนี้ยังไม่ได้ปรับสภาพนะครับผม ถ้าใครเคยดูคลิปแซมมาจะเห็นว่าพอหลังจากปรับสภาพเนี่ยรับรองว่าหล่อปิ๊งแน่นอนนะครับผม เนี่ยพวกกันชนเนี่ยเดี๋ยวเก็บงานให้แกะสติกเกอร์ให้ทั้งหมดนะ มาดูก่อน เนี่ย ฝาเดิมนะ ฝาเดิมแซมดูแล้วสองคันนี้นะ โครงสร้างเดิมนี่ นี่นะ ยาแนวก็เดิมนะครับ นี่นี่ดู ตาไก่ก็ยังอยู่เลยเห็นไหมเนี่ยเนี่ยตาไก่ก็ยังอยู่เนี่ยดูคมคมกลมๆนะ รอยอาร์คเนี่ยอยู่นะเห็นไหมสติกเกอร์ เนี่ย ตาไก่รอยอาร์คอยู่เนี่ย ไล่มา เห็นไหมเนี่ยฝาเดิมๆนะ โตโยต้าชัดเจนนะครับผม เนี่ยตัว อาร์ นะชัดเจนไหมดูแก้มขวาก่อนเดี๋ยวต้องมีการเก็บงานให้นะพวกนี้ แต่ว่าเวลาแซมเก็บงานแซมไม่มีการแกะน็อตนะ จะเป็นแบบเดิมๆจะได้เป็นรถแบบไม่มีตำหนินะครับ ดูแก้มสวยนะ นะ หัวน็อตสวยนะหัวน็อตสวยเลย คานเดิมครับผมคานเดิมนะ ตัว อาร์ นะอันนี้ตัว อาร์ นะเห็นไหมเนี่ยตัว อาร์ เนี่ย mark ก็ยังอยู่เลย นะชัดเจนนะเนี่ย mark มือต่างๆนะ หม้อน้ำเดิมหม้อน้ำเดิมๆ ตัว L นะครับ แล้วก็ไล่ไล่ไล่มา จูนปีหนึ่งหกนะสติกเกอร์มอกชัดเจนนะ ดูแก้มก่อน นี่นะ นะ ตัว L ชัดเจนนะ หน้าเดิมๆหน้าเดิมๆฝาเดิมๆยังไม่แกะเลยนะครับ นะ ปิดก่อน อืม อ่าดู นี่นะ ซื้อให้คนงานใช้ซื้อให้ลูกน้องใช้เหมาะมากครับผมเก็บงานรับรองว่าหล่อแน่นอน นะครับผม คันนี้ได้ยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ของกู๊ดเยียร์นะ ดอกยังหนาอยู่เลยนะครับผม กระจกตรงนี้พับมือนะ รวมไปถึงกระจกมองด้านข้างก็เป็นแบบแมนนวลเลยนะครับผม นี่นะ เลขไมล์คันนี้ สามหมื่นแปดพัน กิโลเมตรนะครับนี่ สามหมื่นแปดพัน กิโลเมตรนะ กุญแจหนึ่งดอกนะครับหนึ่งดอกนะ แล้วก็ เห็นปี สิบหก แบบนี้มีปรับระดับสูงต่ำของไฟหน้าด้วยนะจากด้านในนี้เลยนะเผื่อเราขนของเยอะเนาะหน้ามันลอยเนาะเราก็ปรับไฟให้มันต่ำได้นะ แล้วแจมจะบอก รุ่นนี้มีตัดหมอกหลังให้ด้วยอีกต่างหากนะเดี๋ยวพาไปดูนะ เกียร์เดินหน้า ห้า speed นะ มาตรฐานครับผม ซี ดี เอ็ม พี สาม ยู เอส บี Bluetooth นะครับผม Air Manual ปกติเนาะ มาดูสำเนาเล่มก่อน เล่มปี สองพันสิบหก นะ กระบะเสริม กระบะบรรทุกเสริมกระบะข้างนะ หนึ่งร้อยห้าสิบ ม้าครับผม สองพันสี่ร้อย ซีซี อาคาเนแคปิตอลนะ อันนี้ไม่ใช่เลือดนะครับ เป็นหมึก <laughs> ไม่ใช่เลือดนะ เป็นหมึกนะครับผม ภาษี ปีละเท่าไหร่เอ่ย หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทนะครับ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ นะ ลองดูดูด้านใน นี่เนี่ยดูเบาะแคปนะ ยังสวยอยู่เลยนะ สติกเกอร์เนี่ยสวยนะครับ อลองดึงดูเนี่ยสวยอยู่เลยนะครับ ดู เนี่ยสวยอยู่นะ เนี่ยแก้มก็สวยนะครับผม ซอกแคป ดูดีสวยเลยนะยาแนวตรงนะครับเนี่ยสวยๆนะ เบาะก็เล็กน้อยขาดเล็กน้อยนะครับผมนิดเดียว ไม่หนิมนะช่วงล่างไม่หนิมนี่นะ กระบะท้าย mark mark อยู่ mark อยู่นะ อย่างรถเนี่ยที่แซมเห็นเนี่ยก็จะเก็บงานให้ทั้งคันเลยนะครับรับรองว่าสวยแน่นอนนะ นะครับ ดูคัสซีนะไม่หนิมคัสซีไม่หนิมนะ แล้วที่แซมบอก นี่คือตัดหมอกหลังนะครับเนี่ยคือไฟตัดหมอกหลังนะ จะติดแค่ฝั่งขวาฝั่งเดียวนะ ติดข้างขวาฝั่งเดียวนะเห็นไหมอันนี้คือปกตินะครับผมนะต้องบอกก่อนนะครับผม ฝาท้ายเดี๋ยวเก็บงานให้นะครับผม ล็อตนี้ไม่มีแคลรี่บอยนะ แต่จะได้ในส่วนของตัว ตู้เหล็กตัวนี้ไปแทนนะครับผม นะ เดิมๆนะตะเข็บเดิม นะเห็นไหม เนี่ยหัวน็อตต้องเป็นสีฟ้าๆนะครับผมจะแต้ม mark ไว้สีฟ้านะ สี่ อาร์ นะครับผม รอยอ้างอยู่ นี่นะ เดิม สี่ แอล นี่ เนี่ย สองคันที่แซมคัดมานี่คือ รถโครงสร้างเดิมนะครับยังไม่เก็บงานนะครับคำว่าสวยที่แซมย้ำมาตลอดเลยคือ โครงสร้างเดิมไม่มีพลิกคว่ำไม่มีตัดต่อนะครับผมไม่แท้นะแต่ว่านี่คือที่เห็นนี่คือเป็นเปลือกนอกตรงนี้เราจัดการให้อีกทีหนึ่งนะ ลูกค้าบางคนอาจจะไม่เข้าใจนะครับผม อ่านี่ สวยนะครับ รอย mark อยู่เนี่ย mark เมิร์ด สวยงาม ดู นี่นะ อืมนี่ดูอ่ะเนี่ย รอย mark อยู่นะ เนี่ย อืมดึงเนี่ย mark อยู่นะครับ ชัดเจนนะเดิมๆซอกก็เดิมนะ นี่ แก้มก็เดิมนะ แอร์แบ็กคู่นะครับคอนโซลสีดำด้านนะครับผม เนี่ยเดิมนะ เพียงแต่การใช้งานอาจจะ สมบุกสมบันนิดนึงไม่เหมาะกับ เลขไมล์สามหมื่นแปดเท่าไหร่เนาะแต่เดี๋ยวเก็บงานให้นะครับ มาดูอีกคันนึงคันนี้เลขไมล์สี่หมื่นหนึ่ง นะครับคันนี้เลขไมล์สี่หมื่นหนึ่ง ฝาก็เดิมเช่นกันนะเนี่ยฝาเดิม mark เมิร์ฟต่างๆเดิมเช่นกันนะ ตาไก่เดิมนะตาไก่นะ รอยอาร์คอยู่ชัดเจนไล่มา ตรงนี้ก็สวยนะครับเนี่ย ตัว R นะ เอ บี เอส ด้วยปั๊มลมต่างๆอืม น็อตเดิม ดูเนี่ยหัวน็อต ไม่มีสนิมเลยนะครับผม คานก็เดิมเช่นกันเนี่ย mark เดิมนะตัว R นะ นะ mark เนิร์ต่างๆสวยนะครับ ตัว L นะ ไล่มาเลยไล่มาเลย นี่นะเดิมเดิมนะเพจเพิดเดิม อืมเดิมเดิมนะ นี่หัวน็อตสวยนะครับผม เดี๋ยวปิดก่อนนิดนึง อึ๊บ ก็ต้องเก็บงานให้ทั้งคู่ครับรับรองว่าสวยแซมการันตีเลยนะ คันนี้ยางของ Goodyear เช่นกันนะครับผมคันนี้ได้ยางใหม่นะยางปี สองพันยี่สิบสาม สัปดาห์ที่ห้านะครับผม อืม อืมคันนี้เบาะดูดีกว่า นะครับ คันนี้เบาะดูดีกว่านะคันนี้เบาะแคปถุงพลาสติกยังไม่แกะออกเลย <coughs> แต่ว่า ก็มีตามการใช้งานเนาะร่องรอยตามการใช้งานนะ สวยไหมสติกเกอร์ยังอยู่เลย ยาแนวตรงมาเลย ซอกสวยงามนะซอกสวย อ่ะดึง ดูดีนะครับ เนี่ยก็ดูดีนะ แก้มก็สวย เลขไมล์สี่หมื่น หนึ่งพันหกร้อยหกสิบหกกิโลเมตรนะ กุญแจไขสตาร์ทนะครับหนึ่งดอกนะเหมือนกันนะครับ กระบะท้ายก็สวยนะครับเนี่ยกระบะท้ายสวย ช่วงล่างดำสนิทเลยนะ อันนี้ไฟท้ายแตกด้วยนะ เนี่ยเหมือนกันนะด้านท้ายก็เป็นเหมือนกันไม่มีนัวตัวเอ่อ แคลิบอยเช่นกันนะครับผม เนี่ยสวยเหมือนกันนะ สวยเหมือนกันเลยนะครับเนี่ย ทุกคันนะหัวน็อตด้านท้ายเนี่ยจะมีสีฟ้าๆแต้มอยู่เห็นไหมทุกๆคันจะเป็นแบบนี้นะ เป็นอย่างนี้ทุกคันนะครับ สวยนะครับ มาร์คมาร์คมาร์คนะครับ สติ๊กเกอร์ก็อยู่เหมือนกันเป็นเหมือนกันทุกคันนะครับ ซอกแคปสวย สวยงามนะครับผม ดู เนี่ย เนี่ยเห็นไหมเนี่ยรถมันเดิมๆเพียงแต่เปลือกภายนอกเนี่ยใช้งานสมบุกสมบันนิดนึงแก้มสวย นะครับก็เดิมทั้งคู่ นั่นแหละ ถ้า ตอนนี้นะครับไม่น้อยสุดก็คือสองคันนี้นะ สี่หมื่นหนึ่งพัน กับ สามหมื่นแปดพัน แซมขายเท่ากันนะครับ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ซื้อเงินสดก็จบที่ราคานี้เลยนะครับไม่มีบวกแวตนะครับผม จัดไฟแนนซ์ก็ได้นะ รับจัดไฟแนนซ์เหมือนกันนะครับแต่ว่าถ้าเป็นปี สองพันสิบหก ก็ ดอกเบี้ยอาจจะสูงนิดนึงนะเพราะรถปีต่ำนะครับผมซื้อเงินสดไม่มีแวตจัดไฟแนนซ์มีแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ พร้อมดอกเบี้ยนะครับผม สนใจก็ลองเข้ามาดูรถก่อนได้นะครับไม่ซื้อไม่ว่ากันนะครับผมลองแวะเวียนมาเข้ามาดูรถได้นะ จอดอยู่ที่โกดังบางนานะครับติดกับไบเทคบางนาเลยนะครับผมมาไม่ถูกโทรมาศูนย์หก สาม ห้า สี่ สาม หก เก้า สองนะครับผม ยังไงแซมฝากสองคันนี้ไว้ด้วยแล้วกันนะแล้วก็ ใครสนใจตัว สี่ประตูตัวเตี้ยเกียร์ธรรมดานะรถสีส้มแบบนี้ปี สองพันสิบเจ็ด นะเลขไมล์เริ่มต้น หกหมื่นห้าพัน หกหมื่นหกพัน นะ ราคาเพียง สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะทักหรือโทรมาเลยนะ inbox มาเลยนะแซมมีรูปไว้แล้วนะ ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วทุกคนสวัสดีครับสวัสดีครับ